ที่ไหนขึ้ที่ไหนแพที่แพต้องนี้เรือจอดนะโอเคโอเคไม่ต้องขึ้นเรือไม่ต้องใส่เรือนะเดี๋ยวมันตกน้ำไม่ต้องขึ้นเรือวัดหนองกะเันจริงนี่หลังนี้นะมาจากวัดใหม่เมืองสุพรรณ

อขณะนี้ฝนหลัก <laughs> น,น,นะครับบริเวณตรงหน้าที่พักนะครับก็จะเกิดขึ้นน้ําเกิดจากแรงฝนนะครับอยา่างรุนแรงพอสมควรดังนั้นจึงไม่ปลอดภัยในการที่จะลงเล่นน้าในวันนี้นะครับควรการจองเรือจึงขอยลเ,เลิกไปก่อน ขึ้นค่อนข้างที่จะอันตรายมากในขณนะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนเลยต้องยุติการแข่งขันเรือลงไปชั่วคราวนะครับเดีพกากู้ดีๆมากกัวจะไม่เป็นบัตรหรือไง

แมาแล้วไม่ทำหาเลยเหรอไม่ต้องแล้วกับโจะกินตรงไหนจะกินที่ไหนแล้วจะทำยังไงานีงานงไง่รู้แล้วไม่อั้นเขาไมมันเร่มรายงานตัวด้วยครับรายงานตัวด้วย ทอดน้ำกับทอดชยันทีมสองตัวครับอายุขี้ด้วยนะทีมสองตัวของสีแสดครับให้สีเดียวกันเรือด้วยตั้งขึ้นทุกลำด้วยไแม็กซ์ถุงเท้มีกระถุ่ล้ำแล้วไม่ใช่เหรอโอ้ไม่ต้องใช้แล้วเก่งหมดละเรือลำนี้จะมีหัวง่ายแล้วทีมจิมก่อนน่ะนั่นทีมสองชอนะครับ